สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว
เฮ้ย หยุดเลย ข้าพูดเอง
อ่ะโอ้โหคุณเบเรียลเดี๋ยวนะครับคุณต้องอยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอครับคุณออกมาพูดตรงนี้ได้ไง
ข้าคือเบเลียวนะ ทำไมข้าจะออกมาไม่ได้ล่ะ <laughs> หลังจากที่เจ้ารีวิวแมนห่างหายไปนาน วันนี้ก็จะมารีวิวข้าอย่างนั้นเหรอ ฮะข้าคือ DX Beliarok ก่อนจะไปดูรีวิวข้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับรีวิวแมนเขาก่อน จากนั้นก็ไปดูคลิปรีวิวเก่าๆ ของเล่นอุลตร้าแมนโกโตไอ บริเวณนี้ไปดูได้เลยนะจ๊ะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูรีวิวข้าได้เลย <laughs>
เสื้อยืดรีวิวแมนลายใหม่สุดเท่ เพียงตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษ สองตัว ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่แฟนเพจรีวิวแมน อ่ะสวัสดียังเป็นทางการครับ โอ้โห เมื่อกี้คุณเบเรียลนี่เฮี้ยนจริงๆเลยนะครับ ยังแนะนำอะไรไม่จบ ขอพูดเองซะแล้วนะครับ อ่ะ นี่คือ DX Beliarok นะครับผมเป็นอาวุธของอุลตร้าแมนเซตไม่รู้ว่าร่างสุดยอดไหมน่าจะร่างสุดยอดแล้วแหละนะฮะ ดูดูแววแล้วนะ นี่ อันนี้เป็นหน้าแพ็กเกจนะฮะ ก็จะเห็นเบเรียลร็อกนี่ชื่อเขานะฮะเบเรียลร็อกนี่อุลตร้าแมนเซตนะฮะ ฟ้าฟ้าก็บอกว่าพูดได้ด้วยมีคำพูดบาบาบานี่ใช้กับร่างอุลตร้าแมนนี้ นี่เป็นด้านข้างนะฮะ ก็จะเห็นเบเรียลร็อกอาวุธนะฮะ ข้างนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนถือเบเรียลร็อกอยู่นะครับผมนี่นะฮะอ่ะด้านบน ด้านบนฟ้าตรงนี้ก็จะเป็นอุลตร้าแมนถือเบเรียลร็อกนะฮะ แล้วก็บอกว่ามีประโยคคำพูดอะไรนะครับ ต่อมาด้านล่างนี้นะไม่มีอะไรสวยๆเฉยๆด้านหลังครับอ่าด้านหลังก็จะบอกสวิตช์ปิดเปิดใส่ถ่านกี่ก้อนนะครับ มีปุ่มมี trigger อะไรตรงไหนอย่างไรบ้างนะฮะ ก็จะมีเสียงนี่คำพูดตรงนี้นะฮะฟ้าบ เดี๋ยวไงเดี๋ยวอันนี้มันไม่เยอะมากเดี๋ยวพี่แมนจะแปลให้ทุกคนก็แล้วกันนะครับ ว่าเขาบอกอะไรบ้างนะครับ คุณเบเรียลนะฮะนี่ฟ้าฟ้าฟ้าใช้ท่าอะไรยังไงปั๊บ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 ท่าไม่ตายแบบไหนอย่างไรนะครับ นี่นะฮะอ่ะไปดูของข้างในกันเลย นี่แหละครับคุณเบเรียลร็อกนะครับผมมา ฟ้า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 ด้านข้างนี่เป็นเหมือนอาวุธสั้นอ่ะมีดสั้นอ่ะ dagger อะไรพวกเนี้ยนะฮะ นี่หน้าเบเรียลนะฮะ ฟ้าตรงนี้ม่วงๆนี่เป็นยางนะฮะ จะได้เวลาเด็กเอาไปเล่นอะไรกันจะได้ไม่บาดเจ็บ แต่เล่นก็เล่นกันเบาๆอย่าไปฟาดกันแรงๆนะครับ อันตรายเด้อ นะฮะลูกตาคุณเบเรียลปากคุณเบเรียลนะฮะเอามือจับมี trigger สองอันลำโพงอยู่ตรงนี้ นี่ใส่ถ่าน สาม เอ สองก้อนตรงนี้นะฮะสวิตช์ปิดเปิดซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เรามาลองเปิดสวิตช์กันจะเกิดอะไรขึ้น
俺様を手にしてお前は何をする？
อ่าคุณเบเรียลพูดอ่าไหนลองดูอีกทีสิ
俺様を手にしてお前は何をする。
อ่า นะครับ เสียงไม่ดังมาก เพราะลำโพงมันแอบอยู่ข้างหลังเนี้ยนะ ทีนี้ปุ่มตรงเนี้ยกดแล้วปากเขาจะอ้าเห็นไหม เปิบเปิบเปิบแต่ถ้าดันไประยะหนึ่งก็จะเป็นเสียงพูด
俺様は切りたい時に切りたいものを切る。
อ่า ทีนี้เดี๋ยวพี่แมนขออนุญาตเปิดอีกทีแล้วพี่แมนจะดันตรงนี้เล่นๆให้มัน lip sync กับคำพูดนะหนึ่งสองสาม
俺様を手にしてお前は何をする。
แหม พอได้ไหม <laughs> อ้าวมาไหนมาดูลูกเล่นที่กดตรงนี้แล้วพูดเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้นิ้วก้อยไปโดนตรงนี้ <laughs> เป็นลูกเล่นอีกอันหนึ่งเอามาดูนี้ก่อนนะฮะ ไหนมาคุยกับเบเรียลดันไปทีหนึ่ง
俺様は切りたい時に切りたいものを切る。
อ่า นะครับ ลองดูต่อ
もう一度聞く。俺様を手にしてお前は何をする。
สาม
面白い。俺様を手にするがよい。
สี่
楽しませてもらうぜ。
ห้า
俺様を手にしてお前は何をする。
หก
面白い。切ってみるか。
เจ็ด
お前の攻撃はつまらん。もっと面白いものを切らせろ。
แปด
もう一度聞く。俺様を手にしてお前は何をする。
เก้า
面白い。切らせろ。
สิบ
俺様は切りたい時に切りたいものを切る。
สิบเอ็ด
俺様を信用しろ。
สิบสอง
俺様を手にしてお前は何をする。
สิบสาม
話にならん。
สิบสี่
お前が俺様を使うなどにまん年早い。
สิบห้า
もう一度聞く。俺様を手にしてお前は何をする。
ถ้าตามตารางหลังกล่องมันก็จะมีสิบห้าเสียงนะ แต่ไม่รู้มันเรียงมาตามนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะฮะอ่ะโอเค คือ อยากจะบอกอย่างหนึ่งคือตอนที่มันพูดเนี่ยเวลาเราดันมาเงี้ย
宇宙の穴か。
แล้วถ้าเราจะ lip sync อะ
面白い。切ってみるか。
อะไรเงี้ย คือบางทีต้อง lip sync ให้อ้าได้แค่ครึ่งปากงี้นะครับ ถ้าอ้าเต็มปากมันจะไปเสียงถัดไป ก็คือมันจะเป็นอย่างงี้
しょうがねえな。
แล้วถ้ากดเต็มปากอย่างงี้
俺様が終わら出る前。俺様はもう面白い。俺様面白い。お前の攻撃もう俺様は切り。
นะเห็นปะมันไปเสียงถัดไปเรื่อยๆเลย
俺様を俺様お前もう宇宙
ต้องอ้าแค่ครึ่งปาก
面白い。切ってみるか。
นี่แบบเนี้ยนะฮะ <laughs> โอเค ลูกเล่นต่อมาฮะ ก็คือตรงนี้นี่เอง นี่ มีไฟตรงลูกตาด้วยนะครับ มีสองเสียง นี่ มีแค่นี้ นี่นะฮะ โอเค ต่อไปถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายมีสามแบบนะครับ คือกดค้างให้กรามเขาค้างนะฮะ ต้องพาไปเข้าโรงพยาบาล เย้ย ไม่ใช่ แบบนี้มันคือยังไงมาดูกันนะฮะ ดูนะ หนึ่ง สอง สาม นี่คือแบบที่หนึ่ง เสียง standby เป็นอย่างนี้ เรากลับด้านนิดนึงนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ อ่า ต่อมาแบบที่สองครับ ก็กดค้างสองที อืม เราไม่ต้องกลับด้านก็ได้ เรานิ้วก้อยกดตรงนี้ก็ได้นะ ทำไมตายที่สาม ย่า ว้านะฮะ อ่ะ ก็มีทั้งหมด ถ้าไม่ตายสามแบบด้วยกันนะครับ หลังจากใช้ไม่ตายแล้วเสียงตัวนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยน เหมือนเดิม มันก็เป็นไอเทมที่น่ารักดี เป็นอาวุธที่ดูแปลกดี เนี่ย เขาขายลูกเล่นไอ้เรื่องของการพูดเต็มที่เลยนะ เนี่ย แต่ว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นไง คนบ้านเราอาจจะไม่อิน คือบางคนที่อินภาษาญี่ปุ่นก็ดีครับ แต่ส่วนตัวพี่แมนไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะฮะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
จะว่ายังไงนะหาว่าข้าพูดได้แต่ภาษาญี่ปุ่นงั้นเหรอ
อุ้ย พูดภาษาไทยได้ด้วยเหรอครับ
ก็ได้นะสิน้อยแน่บังอาจดูถูกตอนเปิดหัวก็พูดภาษาไทยกับเจ้านะเจ้ารีวิวแมนเฮ้ย
โอ้โหอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเดือดครับ คุณ คุณเบเรียลครับ ใจเย็นครับ
เฮ้ยน้อยน้อยบังอาจมาหาว่าเราพูดได้แค่ภาษาเดียวพูดได้แค่ภาษาญี่ปุ่นอย่างนั้นเหรอน้อยแน่
โอ้ย ผมรู้แล้วครับว่าพูดได้ครับ โอ้โห ขอบ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ คุณเบเรียลครับ ผมงั้นวันนี้ก็คงต้องจบการรีวิวเพียงเท่านี้แล้วครับ คุณเบเรียลเขากริ้วแล้วฮะ ไปหาว่าเขาพูดได้ภาษาเดียว อ่ะจริงๆอันนั้นเป็นลูกเล่นที่เราตัดต่อเองในคลิปนะครับก็ขอขอบคุณเสียงพี่เบิร์ดภัคภูมิด้วยครับเป็นคนที่พากย์เบเรียลในหนังเรื่องอุลตร้าแมนเซตนี่เองนะครับขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์มาลงเสียงให้เราและถ้าใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์พี่แมนด้วยนะครับและของเล่นนะฮะอุลตร้าแมนไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิสแอนด์คาร์ ดอท คอม รีบหน่อยนะครับของเล่นอุลตร้าแมนเซตค่อนข้างจะหมดไวนิดหนึ่งนะฮะ
俺様に触れるなら手を洗え。
เขาพูดอะไรอ่ะ เฮ้ยทิ้งไว้เฉยๆเขาพูดด้วยเหรอไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้เดี๋ยวลองทิ้งเขาไว้เฉยๆนะ ดูซิเขาจะพูดอะไรไหม เฮ้ยเขากำลังจะพูดนิ้วก้อยไปโดนอู้เมื่อกี้เรียกเฮ้ยโอ้ไม่น่าจะเรียกเราอะรออีกทีรออีกที นึกถึงลูกเล่นนี่เลยเข็มขัดเดนโอที่แบบทิ้งไว้นานๆแล้วแบบเป็นเสียง Imagine พูด
おいお前、俺様に触れるなら手を洗え。
พูดแล้วอ่าโอเคงั้นลูกเล่นน่าจะครบไม่ตกหล่นอะไรละนะครับผมอ่ะขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คิสแอนด์คาร์ ดอท คอม ไปส่องกันได้เลยสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับก็ยังไม่ได้ subscribe อย่าลืม subscribe พี่แบนด้วยเด้อว้าฮ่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 าว้าฮ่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 า